ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำโรตีกรอบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่าย เพื่อนๆทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ เอาแป้งสาลีผสมเกลือใส่ไข่ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันพืชทำการนวดแป้งให้เข้ากัน พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมง เรามาทำตัวน้ำมันมีแป้งสาลีกับน้ำมันคนให้เข้ากันไว้ทาแป้ง พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นวด แบ่งแป้งเป็นลูกๆ แล้วก็รีดแป้งให้เป็นแผ่นบาง ตัดปลายเพื่อมีขนาดเท่ากัน นำน้ำมันที่ผสมแป้งทาให้ทั่วเพื่อป้องกันไม่แป้งติดกัน จากนั้นก็ตัดให้มีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็รีดเป็นแผ่นโรตีแบบนี้ นำไปทอด พอน้ำมันร้อนก็เอาตัวแผ่นโรตีลงไปทอด ทอดจนมันสุกสีเหลืองสวยกรอบ จากนั้นก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลย น้ำตาลเคลือบมีน้ำตาลทราย ใส่น้ำเปล่า ต้มจนเดือด จากนั้นใส่เนยลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมซอย พอเดือดอีกรอบ ให้เอาแผ่นโรตีที่เราทอดแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟคลุกเคล้าให้ตัวน้ำตาลเคลือบติดกันทุกชิ้น โรตีกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แป้งกรอบๆเคลือบด้วยน้ำตาล แล้วก็มีต้นหอมด้วย เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ